ท่านข้าชาวใต้ข้าเร็กมาเลยที่จังหวัดชุมพรนะครับมีการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนากำจัดผักตบชวาบริเวณโครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ของจังหวัดชุมพรครับ นายสมพรปัจฉิมเพชรผู้ว่ารองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนะครับเป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา กำจัดผักตบชวาบริเวณสะพานไม้เขียมโครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำริตำบลบางลึกอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร ซึ่งมีส่วนราชการหน่วยงานทุกภาคส่วนนะครับและก็จิตอาสาพระราชทานเข้ารวมในกิจกรรมครั้งนี้รองผู้ว่าแกบอกว่าโดยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานโครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริเราทำความดีโดยหัวใจโดยส่งมุ่งหวังให้ประสบนิกรทุกหมู่เหล่ามีความรักความสมานสามัคคีรวมมือรวมใจกันในการประกอบกิจกรรมสาธารณประโยชน์เพื่อประโยชน์ทุกของชุมชนส่วนรวม โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนนะครับจึงเป็นที่มาของกิจกรรมจิตอาสาพัฒนากำจัดผักตบชวาซึ่งเป็นกิจกรรมอันเป็นประโยชน์นะครับสาธารณประโยชน์และการที่สำคัญก็คือเป็นการสร้างจิตสำนึกให้ประชาชน ทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมในการดูแลแหล่งน้ำของตนอย่างยั่งยืนครับ
โดยในปัจจุบันค่ะพื้นที่หนองใหญ่เนี่ยค่ะบริเวณโดยรอบสะพานไม้เคียมเนี่ยแหละค่ะมีวัชพืชก็คือผักตบชวาเนี่ยขึ้นปกคลุมอยู่เต็มพื้นน้ำเหมือนที่เราเห็นเนี่ยแหละค่ะก็ส่งผลกระทบต่อการกักเก็บน้ำรวมไปถึงความเป็นระเบียบเรียบร้อยของสภาพภูมิทัศน์โดยรอบศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดชุมพรค่ะจึงได้กำหนดการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนากำจัดผักตบชวาขึ้นด้วยความร่วมมือร่วมใจจากทุกภาคส่วนแล้วก็จิตอาสาพระราชทานก็มารวมกันบำเพ็ญประโยชน์ในครั้งนี้กันค่ะนี่นะคะพอกำจัดเสร็จแล้วก็จะได้มีความสวยงามแล้วก็น้ำมันก็ได้ไล่สะดวกอะไรกันนะ
ครับ สะพานไม้เข็มตรงนี้ก็มีวิวที่สวยกับมีงอมหลายคนจะไปถ่ายภาพกันนะที่หนองใหญ่ก็จังหวัดชุมพรนะครับ
ค่ะ